แ้วร่วิ้แีอะมาแล้วกายไปไหนหมดไปมาเป้าเมื่อย<ค>รเ,เ<ป>มื่อนั่นเด็กมากพามากต่งเว้นเมือนเต่า,าใครแน่บ่เป็นยังคนเ่าเป็นยังไนั้มเป้าทมะน,มา,นาวบ่ด้อเจ้ากินข่าได้ก็ตแต่กี่ในตู้เชฟไกินข่าได้ไดเียงฮะมืนั่นเดียวมเดียวมึงกูขัแท้าึกินตับว่า ไอ้เบิ้งเบิ้งแม่บ่หรือเบิงอันเบิงเจ้าเบิงเบิงแม่หรือว่าเบิงอาจารย์เบิ่งเบิ้งแม่ได้แม่บว่าเบ้งเบิ่งมาช้างขัดแม่ให้วบบกินปั๊บปู่ว่ากินประเทาะพม่ากราไม้ผีปอบลอยง่ายซักเดินมาแมงึงได้ชามสิมือคือบัวมาเปาเห็นเนาะผู้จักไหวแม่ผ้าบ้ากางเว้นมือน่ะอันเนอเนลูกขอผู้ชอันเนอเนเมย์ก็ว่าชเนาะของบามไข่ธรรมดาพี่มายืนพี่จานะ ที่มายืนทางในพี่ยันรลดมาโูดเนดอันนี้อ่ะโมแมนบ่ผายามันอยากคืนด้วยหากพอนว่าเนื้อตาบรเห็นนะพอนว่าแมงนั่นชุนติแมงนั่นมันเข่าเลยคนว่าบ่มาบ่อยากเข่าบ่แต่มือมาหาไอ้คนว่าเจ้าสิปีกยังเคยข่าวะ การภาพมากันเห็นบ่พี่น้องน้องมะนาวนี่บริเวณว่าจิพาฝุนไปั้างใดได้ลืมทายพี่น้องเบิ้งกินี่มันมีรถจี่ลังนะก็เลยมันยากเห็นน้องมะนาวยางตามบนทางอยู่เลยพี่น้องอ่าเห็นพื้อนอยางตามบนทางพี่น้องเลยเน,นะน้องมะนาวกับแม่ เราจะไปหน้าพระอาจารย์เราจะไปหน้าอาจารย์ผู้ที่ว่ามีิชซอาคมอา่าเราจะไปเตาพี่น้องกอบบุหัวเป็นอย่างเนาะกับความเชื่อพถว่ากันแต่ตุศิต์เห็นย่างย่างมันทางย่างตามุนท้างนี่ตุชิต์สีออกไปซื้อน้ำกินน้ำกินเบิรพอดีบัิงเอิญเจอรือว่าเห็นน้องมานวาวนาะ่ะ ย่างไต่ตนช้ำตากเดดพี่นอ้องเอ้ยน่าองมาเอเบิ่งในกว่าพี่น้องประเด็นยังมีอัน,น,น,นพวกขวงเนาะอยังยิจชาบังเบียดยังไปก้ายัางว่าวัดฮะตุชิดนี่หากินน้ำคนผีบ้าเนาะอ่ามันคือได้จังใดเนาะเดี๋ยวสิคือมันจะเกิดขึ้นกับครอบครัว บอกผู้มันว่าหรือว่าผู้ยิงบอกด้วยว่าในไรเขาบอกจักดอกตัวซิดกะแต่ว่ามันมันว่ามันว่าแบบเจะมันเอาอยัางขืดสมองย่านบุง้งนี่สมองสำนักพี่นอ้องสงสัยน,อน้องมะนาวยังบูดีขึ้นบ่พี่นอ้นองเอ้อเนาะก็เลยลองงงวยบึงดูอนันไหนะเนาะที่แรกเพ่นว่าพ่นบอยากขึ้นไหนพี่นอ้องมันชื่อฮอดแล้เพ่นว่าแต่ว่า ันย่างมากก่ไก่เติบทุคนคิดเอาช่อด่องนาะที่แหละครับรถนี่คันวันย่างนี่เฮงเติบกลับกล่องมาคือชิยยบองนี่แหละหน้าอาจารย์นี่หอเนเนาะเดี๋ยวจะสีสอะจอดอยู่นี่แหละนะนีหน้นาจันทรูมเข้าไปทางไง อ๋อพากันย่างมาแต่เพื่อนคุณบ่นี้น่ะมันย่างมามัย่างมาแต่เพื่อนงมันตุกหน้าบมีไหมเออมานั <m akes> <m akes> ่งพากพอดนเออถ่ายเรารวมถ้มีแตเราม้ากราายไปแน่ก่าไปมาเป้ามอยใครเตะมื่อเราดีมากมาพามากแต่เว้นหนึ่งเป้าใครแน่ว่เป็นยังคนเ่าเป็นยังเมันเนยคู้าคนน่ไผ่มะนาวบ่ด้อเจ้ากินข้าวได้ก็แต่กี่คนในตู้เชฟกไกินข้าวได้ อยากฮะเมื rua, ่อเดียวบึงเดียวมึงคูพักแท้กินตับกุ้งเอ่ะเบิ้งครับตาช้างลับตาช้างต้งใครเบิ้งเบิ้งแม่บ่หรือเบิ้งอันเบิ้งเจ้าเิ็นเบิ้งเหรือว่าเบิ้งอาจารย์เ็นเบิ้งเมย์เลยเมย์แบว่ามึงเบิ่งมาช้างขัดเมย์เหรอวะกินตับว้งกินก็เ่าพมว่าเร่คิดตอบลอง่ายช่มก็เดินมาแมงเป็นห่วงได้สามสิบมื่นขึ้นว่อาเป้าเหมือนเดิมกูจะไปเม็ดเพ้าบาางเวรนมือน่ะอันนออนูอไปเช็คอันนออนเมยก็ว่าช่เราะ ของบ้าม <si> <si> like ันไข่ธรรมดาอืาพ mm hmm. ี่มายืนพี่ยันนะพี่มายืนทางในพี่ย mm, ันรถนะรถเนี <ma <ma ้อันนี้วะมองเหนบ่ผ่านหยาดมันอยากคืนด้วยวะหากเพิ่นว่านี่ตาบ่เห็นนะเพิ่นว่าแมงนั่นชูนติแมงนั่นมันเข่าเลยเพิ่งวะบ่มาบ่อยากเข่าบ่แต่มือมาหาไอ้เพิ่งวะเจ้าสิเป็นยีงซื้อเข่าอ่ะ ข้อปิดการนี่กเขาปิดการนี่ก็เขาเขายืมกาช่วยมึงยังบอกว่าแต่ว่าสุขภาพอันอ่อนแอมันก็ยากชูดได้ยังเนาะ่ต้องนี่ยปันักพอจังหนาบแบบ หน่าจยกเละหน่าจนีกำเลยเนาะหน่าเนาะกำตาเนาะตาเนี่ยเล็กเล็กเล็กๆทางมึอนี่รรมดาเหมือนนี่บึงคือทำมาดราเหมือนเนาะบังบังบงเขาแบบิงคงขึ้นมาแต่ลำหน้าชว่้าไม่กินเดี๋ยวบางแกงบึงเต่าเนาะมึงมืนอีบ่หรือไงบังยาเขาเก็บไว้เดี๋ยววะใครยุชักชักแล้วบังกับบังคักแม่งคือฮอ่งนี่มันคือเหตุูไร่ยินนี่เลยเออ้อ่ไปทางหน่าเลยผู้น้องมอมันมี่หูบ่หนือไงบ มันแบบมัเทือม้าเขาบอกกันหรือไงทั้งเป็นคือตะกี้บอทั้งมือละเปล่านะมาเต่าอีแมกพามาไปซื้อนั้ว่นใครแน่เปล่าเปล่าใครแน่เรามน้ำใไปกินแน่เราเออใครแน่มีคันจ้องคนละอันซ่านบล็อกบลา่างแล้าลองลองเบิ้งเนาะเดี๋ยวเขาก็บชิบะตลาดเดี๋ยวไปตลาดนี่ไปชื้อน้ำหมดไปซื้อน้ำแล้วก็ไปไปไปเช็ครถอัน บึงรถก่อนว่าสิเมื่อบาดบ,าบา้านเมียเอานมัดร,ระวังกลางค่ำกลางคืนกัดลงมาเฮือนลงตลอดทางกัดออกแม่บอกยังได้ลงม,ออมาเหนียวมาอย่างกันเดินกินกันมากินเมื่อไ้กกินไม่แต่กินเนี่ยแนวตาบุห็นเนาะบ้านในเมลำไปลำหน้าลำหน้าทรงช้่งมือเลยก้าเขาเดือยเป็นลำน้อง เอยากไปน้าว่ะเรอไปไปฉีอยู wait. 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 Um, okay. ่น้ำ้นในบึงว่บานเลี้ยบ้านในบ้านเนียน้ยบนี ggi. ้มันก้าเขอาเดือปรับลน้องแบบนี้ลำตัวจะลุกมันเนี้ยลุกก้าได้หาหกีกะลออ้าไปไปพักกันไปเปล่าเข้าใจไเลยๆเลยดีพ่อเพื่อนมาไก่เติมได้พี่น้องพวทางกะนระยากไปนั่นปรยากขึ้นโอ้ยไก่ครับขึ้นลูกกันไปสิกระ ตายผู้เดียวทำเลยมา่องหนาะโอ้เนาะ <c oughs> แต่ว่าคันบาเว้าเรื่องความเชือกะเ้าสิไปห่างควมเชือกับโบได้พี่น้องเนาะแต่พอต่เม่พันกับผ้าเชือคันควานิลตาโวเห็นเนาะกะบโบเชือเขากับโได้วาลบลูเนาะ สิสาธิ์กับบริวารลบลู่แต่ว่าหักบึงสังเกตสังเกตนน้มน้าวตาเราอยากแบบกันลกเลือดรกเล็กรกเล็กอยู่ได้แต่ข้าข่าวเรามาเฮือนข่าวาบอสบบสบายมัอย่างหลายอย่างนะ,นะพี่น้องแต่ว่าอืมไปใส่สโลม,มีห้องหมอก็ใส่กินยาก็กินแล้วอ่าซักยา ที่ว่าท่านโมพิ่นเอาให้กะซัาากแล้วพี่น้องไอ้เนาะที่ว่ามาเต็มมุกดาหารอันถ่าว่ากล้องมันตีมันยังกัดขอโทษขออภัยเลยพี่น้องเพราะวา่าตัวชิดนะมือมือหนึ่งขับรถมือหนึ่งจับกล้องแต่ว่าขันเบาเรื่องควมเชื่อเนาะมันกะแต่พอแต่มีเขาพุ่ให้พาเบาเรื่องแบบนี้มันกะ บ่เชื่อกับบ่น่ะบ่ลบลูนะพี่น้องไปก็ต่างอยู่ต่างต่างที่ว่าถาคนเฮ้าเนาะอันนี้คนเฮ้านะพี่น้องถาว่าถือของถือเครื่องหรือว่าถือเนียตาบ่เห็นผีสางเฮ็ดเนาะหรือว่าพี่ปอบถาว่าง่ายซักะตานี่อยากเข็งเข็งเลยกะหน้านี่อากเละ หน่ายะการรนะทุกคนหน่าเหล่หน่ากมหน่าจะกรรมเนาะหน่าจะกำหนาจะเหล่เร,ราเรื่องเราเรื่องตาบอเห็นบ้ดนี้เขาว่าเรื่องอ่าทางด้านการแพทย์หรือว่าวิทยาศาสตร์เห็นบอกนอกมะนาวน่นะ อันนี้ว่าอีกมุมหนึ่งเนาะอ่านแล้วแต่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 ทุกแต่ละคนทีสิผิดกันละนาอีกมุมหนึ่งนอกมะนา,นา,า,าเวเนาะขาดยาฮึงแร้ว่นาะแล้วขาดยาฮึงโดนเติบเล้วตัวสิคิดว่าโรคพยาธิเรามันอยากกัเริบผ่าคิดเกี่ยวกับอ่าพญ,ญาเนาะเกี่ยวกับพยาธในชิ่งเี่าเป็นหันเนาะ คิดตัวชิดคิดว่าพติเรามันอยากกำเริบอืมแต่ว่ายัางดีอยู่ยังเอาอยามากับขอห้ทันเวลาเนะาะโคมให้อ่ามันกำเริบขึ้นเห็นบอกคือท่านหมอาว่าวน่ะเพ่ินหมอให้ป้าย,ปยาตลอดชีวิตผู้ใดตลอดชีวิตน้องมะนาวนะพี่น้องบมอให้าขาดยานะเนาะแต่คันว่ากินไปเรื่อย หรือว่าซักไปเรื่อยๆเลยเพิ่นกัดสีคอยปวดไปตามอาการเนาะปวดไปตามอาการลดอาการลงนำ้ำาลดยาลงนำ้ำคอยอปวดไปตามอาการว่าท่านซะเนาะแต่ขาดยาลายนี่ตัวชิดาขาดยาโดนนี่ตัวชิดคิดว่ามีส่วนเราทุกคนคิดว่าอย่างใดเนาะนะคิดว่ามีส่วนเด้อนะ เนาะยันเดือพน้องเลยเนาะเป็นห่วงน้องมะนาวเนาะยันอีกต้นและยันเราลับมาเป็นแบบเกาอาผูกสูแล้วก็แเลนอีกเนาะเห็นสภาพตะกี้แล้วโอ้ยเนาะหากันได้่าไดปีปีปลายเนาะปีปลายบอกพี่น้องปีปลายเกือบเกือบสองปีบ่ทีมะนาวพัน เนาะเป็นคู่เป็นคนมานะอืมเห็นบอกเอาเบิ่งเอาเนาะตาพวกอ่าปากข่อยปากมาที่มักอิจฉาหรือว่าว่าใส่่านอกมะนาวเนาะหรือว่าอ่ามันชิว่าใส่ข่อยหรือว่านอกมะนาวข่อยกับบจักแต่ว่ามันว่าว่าอ่าหากินน้ำคนผีบ่าเนาะชีวิตเราเนี่ยมันยังเลือกมันเลือกบ่ได้ซัมเนี่ย ยังถูกบอพ่อบ่เนาะยังอ่ามันยังบ่ะสะใจในสายตามึงบอเนาะด้วยสายตาอันผู้มันเขียนหน้าพี่น้องอ่าคอยกับคอยคิดว่าบอเม่นดอกคนไทยนะเนาะอ่าเพียงแต่มันคิดว่าเป็นคนเล่าแต่มันเอาภาษาไทยเขียนไปซื้อดอกพี่น้องเพราะว่าอ่าคู่มือนี่นะคนบริเทนหนังสืออกันนั่นก็ได้เพราะว่าเว่าวออเดมันเอาไอไอว่าวออก็ได้อยู่ เนาะเพราะว่ามันเกินแปนนะมันคือเสีะใจเนาะเห็นนอกมาหน้าอาการบค่ค่อยดีมันอ่าคือเสีะใจอในช่วนของมันนะคนที่มันบอกนะอ่าระวังมันเกิดกับครอบครัวครอบครัวมันเองน,นอะพี่นอ้องอ่าคือเอาชีวิตเนาะใครสิอยากเป็นแบบนี้อ่ามุ้ยใคอยากเป็นแบบนี้ดอกเกิดมาในโลกนะ ทุก,ทก,ย,ทก,ย,ทย,กยังบ่พอทุกยากยังบ่พอบมมีสี่เพิงป้าใสเลยก็ยังมาเป็นโูคพญาติแบบนี้นะแล้วกับผัวกับจักคีได,ด้หรือบ่ไปหน่อยเนาะ,ะถือเพราะว่าถ้าคนบ้านเดียวกันนี้เพราะว่าเขาก็ฮู้วา่าน้องเพิ่นเป็นพญาติแบบใดเนาะกับฉิบ่าม ยันอ่ขาบอเอหนะพี่น้องผู้บอกผู้บ่าวกันได้เนาะย่างเอาทุกอย่างแล้วมันนี่าจะกิัว่าจังใดสงสารเนาะพี่น้องปานนั้นมันผูมันเขียนมันสมองเนาะหรือว่ามันมันขึ้นอย่างอยู่เนาะมันบบมีลูกบบมันมันบบมีลูกหรือว่ามันบบมีครอบครัวมันบบมีหยัดตีพี่น้องเนาะเนาะพี่น้องมันดูโตผู้เดียวมัน่ามันก็เลยบ่มีคน อาบอกโซนหรือว่าสร้างโซนให้มันอ่าผู้จักเนาะมันก็เลยแบบเบียบว่าเว้าคนอื่นไปทั่วอ่าสงสัยมันบงงริหารไงบนกะดูบ่าบอย่าจงใดเนาะบ่าหันหลังเนี่ยอีมานาวอีบะาผู้นันมีเขียนนะพี่น้องเลยอ่าหลายคอมเมนต์นนะเ,นเขียนมาแต่ว่าบบมีหูปดอกเป็นช่องปอเป็นช่องแบบโมีหูบ่บมีหยาง แย่นนะแนนว่า,ห,า,าห,หูเพิ่นสีนาะผู้เขียนกันเลยนะแต่ข่เชื่อว่ากำลังใจเนาะคนที่หักนองมะนาวสงสารนองมะนาวน่วนะร้ายพี่น้องเลยลายอยู่ยนะแหละเนาะกับพระวนาซอยกันเราทุกคนว่าบอกบอยากให้นองมะนาวกับมาเป็นสภาพเดิมเนาะคือถืออาชัสู่ลามสู่เนาะ หรือว่าไปท้างใดกันเล่นอ่าไปท้างใดกันเล่นแล้วกันไล่คบเอาแล้วก็นเฮ้ยเนอะอยากให้เป็นแบบนั้นเนาะเื่อว่าขอยเราวิทย์เรียวิทย์กรรมคอยมีโรกขยเนทะพี่น้องเนะเาะอ่าถูกงากหาสุขภาพแข็งแห้งเนาะมันก็นยังวันนี้หนึ่งได้ทุกคนอา่ามันก็นยังจงังหวะไปเห็ดนั่นเฮ็ดนี่ไปหานั่นนี่ าปกติคือคนปกติเนาะไปทำเหอทำงานได้ลูกได้ผัวกันก็ดีไปได้นอ้อยคนเนะาะเออพี่นอ้องเอ๋อเดี๋ยวตัวชิดขับรถอีกก่อนพี่น,อน,อนอ้องเอ้๋ออย่างไรกันจะเพิ่มเติมกันเติมอีกพ่าเดี๋ยวขับรถเลยกันเสียวรถไปละเนาะเสียรถไปละก่อนพี่น,อน,อนอ้องเอ้อเนาะเอาอ่า ก้าวคอให้อเป็นกำลังใจให้น,อน้องมะนาวในทุกคนเลยเดี๋ยวตัวชิดขับรถก่อนพี่น,อน้องมันหอดทางไงเลยเนาะรถลายเดี๋ยวจังโตออกันอีกน้อยนึงพี่น,อน้องเลยเนาะเรื่องน้องมะนาวนี่แหละอ่ะมาต่อกันอีกน้อยนึงทุกคนเนาะตอนนี้ตัวชิดกะได้ไปตัดผมมาเนาะฝนกระตุก แล้ก็ตอนนี้อยู่หน้าเซเว่นซีโนเนาะสามและก็อยู่หน้าอเมซอนนี่นองเนาะตอนนี้เนาะเพิ่มเติมอีกนิดนึงเรื่องของน้องมะนาวถ้าหากว่าผู้รักผู้ใหญ่หรือว่าเอฟซเนาะท่านใดอยากซอยน้องมะนาวกับซอยรดเดอบจ่จำเป็นต้องผ่านตู้ซิทก็ได้อยากไปฝากให้คนอื่นก็นได้เนาะ ตัวชิดบริวารอย่างเด้อคันว่าเรื่องเรื่องเรื่อง,องนี้นะจะไปให้คนอื่นไปผักท่านื่นนก็ได้แต่คันสีหามให้ข่อยทายเนาะหรือว่าผู้ใดที่สั่งนะนะมึงสีห้หามไห้กูทายคลิปนะคือเป็นไปได้งากเนาะและก็หามสีห้กูนะซอยเหลือคนเนาอพี่น้องอันนี้ฝากบอกพวกพวกที่สั่งข่อยเนาะ ที่มันคอมิมนมานะห้ามกูบไ่ได้ดอกเรื่องนี้ห้ามข่อยบ่ได้นาะพี่น้องเอาะเพาะการทสซ้อยค้นต่อไปแต่ซอยนี่ข่อยเอาเงินข่อยซอยเนาะข่อยซอยซอยด้วยด้วยน้ำจิตน้ำใจของข่อยซ้ำสอยได้หรือว่าผู้รักผู้ใหญ่ทานใดอยากซอยก็ซอยไปเลยก็บ่จอเป็นต้องฝากมาทางข่อยก็ได้เนาะอ่ากะมันมันเดือดแ้วก็มันแต่กับ่บได้แบบว่าเก็บมาคิดจนเก็บสมองดอกพี่น้องเพียงแต่บ่มัก คำว่ากระจอกกระจอกที่คอาเมน่์มาแบบเอาแต่บุก่ากัดนะ่ะนะพี่น้องเนาะที่ว่ามันมันมันบมยส่วนมันนะ่ะนะคือข่อยใอนยู่ส่วนข่อยเน่ยข่อยนี่ข่อยไทยน้องมะนาวน้องมะนาวมาหาอยู่เพื่อนเรามาขอคมเสือขอกระทายทายให้ทุกคนได้เบิง่งพอข่อยเป็นยนะูทูบเบอร์เนาะแต่คือยูทูบเบอร์ทั่วไปฮแหละเออคือทายชาคลิปนะเป็นอย่างคือบบโซย์รถอยากซอยก็คือบโซยรถ กระทายเพื่อยังล่ะยูทูบเบอร์นะก็เพื่ออยากเอายอดวิวเพื่อยังล่ะเพื่ออยากให้ผู้ใหญ่นั่นโอดไม่ซอยคันววายูทูบเบอร์สายบุญก็ไดรเนะาะผู้อันสายช่วยเรือกอัแ็แบบนั้นแมนบล่ล่ะยาเนาะเพราะนั้นอนี่อยูส่วนของไค้ของมันมึงบมมากมึงก็เลื่อนผ่านแมนบอทุกคนเอฟซีบทบ,บ,บ่มีิภัยบังคับจิตใจ ด่วาลาาคอมึงอะมาเบิ้งคลิปกูน่าพี่น้องอ่ามึงบ่มักมึงก็แค่เลื่อนผ่านมึงก็อยู่ส่วนของมึงไปอยู่ส่วนของไปของมันอ่าดูภยอยู่มันเนาะอันนี้ฝากถึงฝากถึงคันว่ามันเขามาเบิ้งคลิปมานะพี่น้องเนาะ,ะอย่าเห็นนิสัยกระจอกอ่าอย่ามาเห็นนิสัยกระจอกตันนี้ไปไกลบ่มักไปไกลเนาะอ่ารู้บ่ของใจยังจะโทรมาลดโทรมาทั้งเบอร์ทั้งเฟซก็ได้โทรไปติดต่อมาเลย เนาะพ่อบ,บวกเสมอไม่น้องเลยอ่าเพราะว่าบูมักคําที่มันว่าว่าหากินน้ําผีบ้าอีมาันเอาผีบ้าเนี๋ยวพี่น้องเอ้นเนาะมันว่านะ่ะอ่าคํานี้แหละท่นานแม่บอกผู้ชายกันแสดงว่ามึงอะบูมเป็นลูกผู้ชายอ่าตุ๊ดเกาเอาิร์ดแบพี่น้องเอ้นเนาะโอเคพี่น้องประมาณนี้ก็สงสารน้องมะนาวและก็ขอทิ้งท้ายอวยใจอวยพรให้เอฟซี ทุกท่านของตัวซิสอยู่ดีมีแห้งลำรวยปเป็นไงเนาะสบายดีทุกคนสบายดีไปก่อนเนาะ